สวัสดีครับ ผมผู้ประสบปัญหานะครับ ป่วยนะครับ เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ เป็นโรคไขมันในเลือดสูงนะครับ อยากเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลับมาแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอีกครั้งนะครับ ด้วยการออกกำลังกายนะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ออกกำลังกายไปแล้วนะครับ 1 เดือน 3 สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ร่างกายนะครับ เริ่มมีการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เริ่มมีกล้ามนะครับขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งออกกำลังกายไปได้ 1 เดือนกับ 3 สัปดาห์นะครับ ก็จะมีไขมันอยู่นะครับ เพราะว่าไขมันนะครับที่สะสมกับเรานะครับ อยู่กับเรามาต้องนานนะครับ หลายปีนะครับ เป็นหลัก 10 ปีนะครับ ไม่สามารถทำให้มันหายไปได้ภายใน 1 หรือ 2 เดือนนี้นะครับ ผมจะค่อยๆออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสปริงนะครับ หักมือขนาด 20 กิโลนะครับ ซื้อมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับ ราคาไม่ถึง 100 บาทนะครับ ตอนแรกหักไม่ค่อยลงนะครับ ตอนนี้เริ่มจะชินแล้วครับ หักไปเรื่อยๆ ว่าจะซื้อตัวใหม่ที่มันมีขนาดแรงต้านมากกว่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ป่วยนะครับ ลองหันมาออกกำลังกายแบบผมนะครับ ตอนนี้อาการมึนหัวปวดหัวก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ น้ำหนักก็เริ่มลดลงนะครับ ผมจะออกไปเรื่อยๆนะครับ 1 วันที่ผมออกกำลังกายนะครับ ผมจะออกกำลังกายให้มันได้มากกว่า 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้เผาผลาญไขมันนะครับ และทุกครั้งนะครับ ผมจะมาดื่มนมนะครับ นมที่เป็นนมโปรตีนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ